ดวงชะตานะครับประจำวันนี้มีดังนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่ให้เลือกอยู่สามชุดนะครับ ระหว่างชุดที่หนึ่งครับ แล้วก็ชุดที่สองครับ แล้วก็ชุดที่สามลองเลือกดูนะครับ ระหว่างชุดที่หนึ่งชุดที่สองและก็ชุดที่สามจะเลือกอะไรดีครับอ่าหนึ่งสองสามนะครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกนะครับ พอเสร็จแล้วก็เปิดได้เลยนะครับ โอเคสำหรับคนเลือกไพ่ชุดที่หนึ่งนะครับดวงเป็นยังไงบ้างครับ ดวงช่วงนี้นะครับ ชีวิตอาจจะไม่ค่อยเด่นมากนะครับ โดยเฉพาะเรื่องความรักอาจจะไม่ค่อยสว่างนะครับ แต่ถ้าอยากให้ชีวิตหลายด้านดีขึ้นอย่างแรก คุณต้องฉลาดทันคน อย่างสองคนต้องขยันแล้วภาพลักษณ์ดีครับ แล้วจะ work อย่างมากครับ ในระดับพอตัวเนาะ ฉลาดทันคนขยันแล้วก็ภาพลักษณ์ดีนะครับ โอเคนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ ก็ดูผมให้ดวงคนเปิดไพ่ชุดที่สองว่าดวงเป็นยังไงครับ ถ้าอยากให้ชีวิตดีขึ้นทำยังไงบ้าง ถ้าอยากดีขึ้นนะครับ อย่างแรก อย่างแรกนะครับ ถ้าอยากให้ชีวิตดีขึ้นอย่างแรกคุณต้อง balance อารมณ์ครับ อย่าให้ขึ้นขึ้นลงง่ายช่วงนี้ถ้าอยากให้ดวงดีขึ้นนะครับ อาจจะดวงอาจจะไม่เด่นมากนะครับ แต่ถ้าอยากดีขึ้นคุณต้องบริหารอารมณ์ครับ อย่าขึ้นลงง่าย ระวังการทำตามใจอารมณ์ตัวเองนะครับ พูดจาไม่สุภาพพูดคำหยาบ แล้วก็ เป็นคนที่เก่งออนไลน์ ถ้าคุณปรับตามนี้เท่าไหร่จะดีมากเลยเท่านั้นในระดับพอควรครับ ตามนั้นนะครับมาที่ของชุดที่สามบ้างนะครับดวงเป็นยังไงบ้าง ดวงชุดที่สามนะครับค่อนข้างดีกว่าสามชุดแรกนะครับ และไปได้สวยมากครับ ขอเพียงคุณภาพลักษณ์ดีหน่อย แล้วก็สร้างเครดิตในความดีอย่างค่อยเป็นก็ไปแล้วมั่นคงในเป้าหมาย แล้วหลายด้านจะดีมากครับ โดยรวมถือว่า work มากครับ แต่ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ในชุดไพ่ทั้งหมดอ่าชุดสามดีสุดนะครับ ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้ครับ ส่วนตอนนี้อาจารย์ขออนุญาตจบลงแค่นี้ก่อนนะครับโดยรักครับผมอาจารย์จีรพัชน์ จิรอหมอดูนี้สวัสดีครับ